บท 88 ท่วมท้น 88.1 ข่าวคราวของการครอบงำแห่งความรุนแรงได้มายังเจ้าแล้วมิใช่หรือ 88.2 ในวันนั้นมีหลายใบหน้าที่ต่ำต้อย 88.3 ใบหน้าที่ทำงานหนักระกำใจ 88.4 เข้าไปเผาไหม้ในไฟอันร้อนแรง 88.5 จะถูกให้ดื่มจากน้ำพุที่ร้อนจัด 88.6 ไม่มีอาหารอื่นนอกจากต้นหนามแห้ง 88.7 มันจะไม่ทำให้อ้วนและไม่ทำให้หายหิว 88.8 ในวันนั้นมีหลายใบหน้าที่เบิกบาน 88.9 พึงพอใจเพราะการกระทำของพวกเขา 88.10 อยู่ในสวนสวรรค์อันสูงตระหง่าน 88.10 อยู่ในสวนสวรรค์อันสูงตระหง่าน 88.11 จะไม่ได้ยินเรื่องไร้สาระในนั้น 88.12 ในนั้นมีตาน้ำไหลริน 88.13 ในนั้นมีเตียงที่ถูกยกไว้สูงเด่น 88.14 และมีแก้วน้ำถูกวางไว้ 88.15 และมีหมอนอิงถูกเรียงไว้เป็นแถว 88.16 และมีพรมอย่างดีเลิศถูกปูไว้ 88.17 พวกเขาไม่พิจารณาดูอูฐดอกหรือว่ามันถูกบังเกิดมาอย่างไร 88.18 และไม่พิจารณาดูยังท้องฟ้าบ้างหรือว่ามันถูกยกให้สูงขึ้นอย่างไร 88.19 และไม่พิจารณาดูยังภูเขาบ้างหรือว่ามันถูกปักตั้งไว้อย่างไร 88.20 และไม่พิจารณาดูยังแผ่นดินบ้างหรือว่ามันถูกแผ่ลาดไว้อย่างไร 88.21 ดังนั้นจงตักเตือนเถิดเพราะแท้จริงเจ้าเป็นเพียงผู้ตักเตือนเท่านั้น 88.22 เจ้ามิใช่ผู้มีอำนาจเหนือพวกเขา 88.23 นอกจากผู้ที่ผินหลังให้และปฏิเสธศรัทธาเท่านั้น 88.24 อัลเลาะห์จะทรงลงโทษเขาซึ่งการลงโทษอันมหันต์ 88.25 แท้จริงยังเราเท่านั้นคือการกลับมาของพวกเขา 88.26 แล้วก็แท้จริงหน้าที่ของเรานั้นคือการชำระพวกเขา